ข้อที่ 5 เลข 3 จำนวนเรียงกันนะครับ รวมกันได้ 81 จงหาจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะครับ จงหาจำนวนที่มีค่ามากที่สุด โอเคนะครับ จากตรงนี้นะ ครูจะลองเขียนเลข 3 จำนวนนะครับ ตรงนี้ให้เป็นจำนวนที่ 1 นะ ตรงนี้ให้เป็นจำนวนที่ 2 แล้วก็จำนวนที่ 3 ก่อนอื่นเลยเนี่ยครูจะขอสมมุติก่อน สมมุติเลข 3 จำนวนนะ ให้เป็นนี่เลย 1 2 3 สมมตินะ ถ้าเลข 1 เนี่ยครูแทนด้วยตัว x ครูถามว่าเลข 2 ครูจะแทนด้วยอะไร ครูต้องแทนด้วย x บวกอะไร บวก 1 ถูกปะ เพราะถ้า x เป็น 1 ใช่ไหมบวก 1 ก็จะกลายเป็น 2 เลข 3 คืออะไร เลข 3 คือ x บวกด้วยอะไร บวกด้วย 2 เพราะถ้า x เป็น 1 ใช่ไหมบวกกับ 2 ก็จะกลายเป็น 3 โอเคนะ สรุปนะครับ ครูก็จะแทนตัวแปรนะครับ เลขจำนวนแรกคือ x จำนวนที่ 2 คือ x บวก 1 จำนวนที่ 3 คือ x บวก 2 เขาบอกว่านะครับ มันรวมกันได้ 81 ก็คือเอา 3 ตัวมาบวกกันนะครับ อันนี้คือตัวที่ 1 อันนี้คือตัวที่ 2 นะครับ บวกกับตัวที่ 3 ก็คือ x บวก 2 มีค่าเป็น 81 เราก็รวมตัว x ก่อนนะครับ ตัว x มีตัวไหนบ้าง นี่ตัวนี้ ตัวนี้มี x อยู่ 3 ตัวนะครับ มันก็คือ 3x นั่นเอง 1บวก2ก็จะกลายเป็น 3 เท่ากับ 81 โอเคนะครับ ย้าย 3 ไปทำอะไร ย้าย 3 ไปลบนะครับ 3x นะครับ ตัวนี้ลบกันนะครับ ได้เป็น 78 ครูยกมาตรงนี้นะ 3x นะครับ เท่ากับ 78 x เดียวนะครับ เอา 3 ย้ายไปหาร คิดเลขนะครับ 3 1 3 นะครับ 3 2 6 เหลือเศษ 1 นะครับ 3 6 18 ก็จะมีค่าเป็น 26 โอเค โจทย์ก็ถามหาว่าจงหาเลขนะครับที่มีค่ามากที่สุดนะครับ x เท่ากับ 26 นะ แต่เขาถามหาเลขที่มีค่ามากที่สุด นักเรียน x บวก 1 x บวก 2 และ x บวก 3 ตัวไหนที่มีค่ามากที่สุด ตัวที่มีค่า x บวก 1นี่นะ อีกครั้งหนึ่งโทษที x นะครับ x บวก 1 และ x บวก 2 ตัวที่มีค่ามากที่สุดก็คือ x บวก 2 ถูกไหมมีค่ามากที่สุด ฉะนั้นโจทย์ถามหา x บวก2ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราแทนค่าx เป็น26นะครับบวกอีก2นะครับคำตอบที่ออกมาก็จะคือ28นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับตอบ28